สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Black Dog นะ การตั้งค่าแล้วก็ความไวหรือว่า กราฟิกอะไรทั้งหมดนะครับ ผมก็จะทำรวมไว้ในคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น patch ใหม่นะครับ patch ที่ PUBG Collab กับเอ่อ Spider-Man นะครับ เรามาดูกัน โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Black Dog นะครับ ผมจะไปแบบเร็วเลยนะครับ ตั้งค่าทั้งหมดของผมล่าสุดนะครับ ผมว่าตั้งแบบไหนบ้าง เพราะอะไรบ้างนะครับ ก็แล้วก็โค้ดนะครับ ผมจะเขียนเอาไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ผมใครที่อยากได้โค้ดความไวแล้วก็ปุ่มนะครับ โอเค ตามนี้เลยนะโอเคมาถึงก็ เอ่อตั้งค่านะครับ แสดงปุ่มยิงซ้ายนะครับ ผมเปิดตลอดนะครับผม อ่าต่อมาก็ อ่า โหมดตั้งค่านะครับ โหมดซูมนะครับ ผมกดแบบผสมนะครับ หมุนกล้องขนาดอ่าหมุนกล้องขนาดเปิดกล้องนี่คืออะไรบางคนไม่เข้าใจนะครับ ก็คือการกดขึ้น scope ปุ๊บเราสามารถ touch ตรง scope ได้เลยนะครับ ว่ามันจะไปทางไหนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่ใครที่แบบชอบการไม่ชอบให้เอานิ้วอื่น touch นะครับ แบบ touch scope แต่ส่วนตัวผมปิดนะครับ ปิดเพื่อไม่ให้ scope มันแบบสะบัดอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่าไม่สะบัด บางทีมือเรามันลั่นอ่า ต่อมาก็เป็นการการซูมนะครับ ผมก็กดค้างนะครับ ผมชอบกดค้างนะครับเอียงตัวกดเปิดนะครับ ผมอย่าลืมไปตั้งเปิดไว้นะครับเอียงตัว อ่า ต่อมาโหมดเอียงตัวนะครับ ผมกดค้างนะครับ แล้วก็ เอียงแล้วเล็งผมปิดนะครับ หมุนกล้องขนาดเอียงก็คือ เวลาเราเอียงเราสามารถหมุนกล้องได้ครับ หรือทัดได้นะครับ ส่วนตัวผมปิดนะ อันนี้ อ่า ปิดปุ๊บ มันจะหมุนปุ๊บแล้วก็หมุนไม่ได้ไหมอ่ะ ก็เวลาเราทำจังหวะ ไอ้ที่ผมกดค้างนี่ก็เพราะว่าเวลาเราทำจังหวะแบบ จังหวะที่เราต้องการพลิกตัวสั้นๆอย่างเงี้ย อะไรเงี้ย เออ มันแบบ มันจะเร็วกว่าการที่แบบว่ากดผสมหรือกดแช่ กดผสมหรือว่ากดแตะนะครับ เวลาเรา เออ ประมาณนี้ครับผม นี้สำหรับเอียงตัวนะ เสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ต่อมาก็เป็นเครื่องหมายสากล กับกระโดดนะครับ ผมเปิดนะครับ เสียง headshot ก็เปิดนะครับ รวมท่าหมอบนี่ผมปิดครับ จะ ก็ดูๆก็ได้ครับผม ผมจะไม่ค่อยพูดเยอะนะก็ การวิ่งนี่ผมเปิดอ่ะเจ็ดสิบก็ได้ครับ เพื่อที่จะทำให้มันสะบัดได้เร็วนะสะบัดแบบเนี้ย อืมถ้าถือปืนก็ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ก็ได้ครับ ผมไม่เปิดเต็มมากนะ อันนี้แบบเวลาเราเปิดเต็มเวลามันเดินตอนที่แบบ ปั๊มยาเงี้ยมันชอบหลุดเออ ก็ท่าทางถือปืนเปิดนะครับ ผมท่าทางถือปืนเปิดทำไม เพราะว่าเวลาเรากดเนี่ยเห็นไหมปืนมันจะขึ้นมาถึงครึ่งจอนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะดูทุกคนสังเกตดูนะอ่ะถ้าเราเปิดนะครับ เปิดเอ๊บปืนมันจะอยู่ข้างล่างไงไหมอ่า ต่อมาก็เป็น เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นหายไปไหนเอ่อระยะมุมกล้องอ่าผมเปิดเต็มหมดครับมุมกล้องผมเปิดเปิดเต็มหมดนะ ช่วยเล็งเปิดนะครับผมถ้าแบบแข่งมีการปิดช่วยเล็งผมถึงจะปิดนะครับเพราะว่าผมแบบฝึกแบบว่า ล็อกหัวเวลาแบบเปิดช่วยเล็งนะ ในอนาคตอาจจะปิดก็ได้นะครับปิดเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมานะครับผมก็เปิดเปิดเปิดนะครับ gyro ก็เปิดตลอดนะครับเปิด gyro ตลอดตรงนี้นะครับกลับด้านใครที่ gyro เพี้ยนๆครับมาดูตรงนี้นะครับกดกลับด้านหรือเปล่า feature เล็ง อันนี้ก็คือการเปิดเล็งเอเออเล็งตอนตรงไหล่นะครับใครที่มันไม่ชอบใครที่ไม่ชอบก็ไปปิดนะครับแต่ส่วนตัวก็ปิดนะไม่ค่อย เห็นว่ามันจะมีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะครับผม โอเคต่อมาก็ปุ่มนะครับตามนี้เลยใครที่อยากได้โค้ดปุ่มเดี๋ยวผมจะเขียนแคปชั่นไว้ข้างล่างนะครับ แล้วใครที่แบบเออใส่ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยพยายามกด เลขนะครับกดเลขค่อยๆกดอะไรเงี้ยกดทีละตัวอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าใครก๊อปเข้าไปแล้วแบบมันขึ้นล้มเหลวนะ หรือสามารถเข้ามา ขอที่ live stream เฟซบุ๊กในเพจ BD ผมได้นะครับผมเข้ามาได้นะทั้งโค้ดปุ่มแล้วก็ความไวนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมผมก็อ่ะเราเปิดผ่านๆแล้วกันเนาะ ก็ stop เอาเองนะครับ อืมแต่เดี๋ยวผมจะเขียนโค้ดไว้ไว้แล้วนะ โอเคตามนี้ครับส่วนกราฟิกนะครับผมจะเปิด ใครที่แบบชอบแบบประหยัดแบตหรืออะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้เปิด D frame rate ก็เอาสุดเท่าไหนสุดเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันจะประหยัดแบตเอ้ยมันไม่ใช่ประหยัดแบตมันจะลื่นนะครับผมส่วนอันเนี้ยแล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่เลยส่วนอันเนี้ยปรับปิดไปก็ได้ครับมันจะประหยัดแบต แต่ แต่ส่วนตัวผมชอบเปิดนะเพราะว่ามันจะทำให้ภาพมันลื่นแต่ข้อเสียคือมันจะกินแบตแล้วก็ใครที่ใช้ iPhone อ่ะเวลาเครื่องมันร้อนแสงมันก็จะ drop นะครับ โอเค พูดเร็วหน่อย <laughs> โอเคปกติอันนี้ก็ปกติความสว่างผมปรับเต็มครับเราอยากมากปรับให้เต็มครับเต็มได้ให้เต็มครับกราฟิกแบบอัตโนมัติอันนี้เปิดก็ได้ครับผมอันนี้เปิดก็ดีนะครับ เออหาก frame rate มันอ่าก็เนี่ยเขาเขียนไว้ว่ามันจะแกว่งมากเกินไปหรือการตั้งค่าอะไรปรับอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวปิดนะ เปิดก็ได้อะ เปิดก็ดีครับปิดก็ได้ครับอันนี้แต่ อ่ะลองเปิดดูแล้วกันอันนี้ผมผมเหมือนผมผมจะเพิ่งเห็นนะอันนี้ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูแล้วกัน ทั้งคู่ครับอันนี้หน้าล็อบบี้เราอยากให้ภาพมันสวยแล้วก็ปรับ เอช ดี อันนี้ก็ได้ครับผมปรับให้ภาพมันสวยนะ อืม ทางคุณตีไม่มาโอเค ปรับอันนี้ก็ได้ครับอ๋อยังปรับไม่ได้เหรอโอเคปรับไปอันนี้ไปเลย ภาพมันก็จะสวยนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน ส่วนเอฟเฟกต์พวกนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะส่วนตัวผมไม่ชอบสีไม่ใช่ไม่ชอบสีเขียวดิสีเขียวมันจะกลืนกลืนกับหญ้าเวลาเรายิงยิงเข้าหญ้าในพุ่มหรืออะไรเงี้ยมันจะเห็นรอยเลือดได้ชัดขึ้นนะครับแต่แล้วดำเพื่อนน่าจะชอบเอาสีแดงหรือสีอะไรก็ได้ครับ ตัวเอาสีเหลืองเนี่ยแบบมันจะได้ดูไม่รุนแรงมากนะ ส่วนเป้าผมก็ใช้สีแดงนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าเออพอดีตัดตัดกับสีเลือดด้วยเออถ้าใช้สีแดงบางทีมันกระกระเซ็นเหมือนกันไง ส่วนเสียงนะครับ มีหลายๆคนมาถามผมมานะครับ เสียงก็ผมใช้แค่เสียงสูงนะครับ ผม แค่นี้นะครับ ส่วนเทคนิคการเล่นโหมด Spider-Man นี่เดี๋ยวผมลงคลิปต่อให้เลยนะครับผม แน่นอนครับ ใครอยากช่ำๆนี่รอดูได้เลยนะครับ อืม นี่ครับคราวนี้เลยครับคราวนี้ก็เปิด เอ้ยขึ้นแล้วนะผมปรับไอ้นั้นเปิดเฟรมไว้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภาพตอนข้างหน้าล็อบบี้กันดู เพราะว่าผมตั้งให้มันภาพสวยๆใช่ไหม ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบแบบ เออ อยากได้ภาพสวยๆอ่ะ โอเค ทุกคนก็เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ผมจะนะครับเดี๋ยวเทคนิคทักษะ ต่างๆ นี่จะลงต่อๆกันไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ เข้ามารับชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ใครมีอะไรหรือคอนเทนต์หรืออะไรที่สงสัยก็ สามารถถามกันได้นะครับ ผมจะพิมพ์ตอบนะครับ ในช่วงแบบสิบนาทีแรกหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะตอบทุกคนนะครับ ผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ